D J Blend.
Poker face.
ครับสวัสดีครับผมฮาร์ดนะครับวชิระพันธ์วัฒนพงศ์นะครับเป็นเจ้าของสนาม Oasis Racing Track นะครับจันทบุรีครับ เออจริงๆแล้ว สมัยก่อนก็เป็นเป็นเป็นคนเล่นนี่แหละครับก็ก็ก็เป็น user ผู้ใช้เหมือนกันแต่ว่า แนวคิดที่จะมาเปิดสนามจริงๆแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะทุกๆคนหลายๆความฝันก็อาจจะอยากจะ มีสนามของตัวเองทีนี้ของผมเนี่ยเออเราเราเราก็เล่นมาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับแต่อาจจะไม่จริงจังนะครับแต่พอได้มีโอกาสจังหวะและเวลาที่มันถูกที่ถูกทางเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันเราน่าจะลองทำดูเนาะมันก็น่าสนุกดีซึ่งซึ่งไม่ได้เน้นไปในทางแบบธุรกิจเต็มร้อยนะครับอาจจะเป็นในแนวของคือเป็นเป็น hobby ตัวหนึ่งที่ที่เราสามารถที่เราจะ เออ เราเราเราสนุกกับมันเราอยู่กับมันแล้วมีความสุขอะฮะครับ ประมาณนั้นครับ
แล้วก็สนามนี้เปิดมานานยังครับ ครับ
ครับ ในส่วนของการเปิดสนามเราก็จริงๆแล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อประมาณสักเดือนเดือนถึงสองเดือนที่แล้วเองนะครับก็ครั้งนี้เราได้มีการจัดการแข่งขันเพื่อเป็นการ test สนาม เพื่อการ test ระบบต่างๆให้มันสมบูรณ์เพื่อพร้อมที่จะ เเราจะมีการจัดแข่ง grand opening นะครับสำหรับสนาม Oasis Racing Track เองนะครับของของเราเนี่ยนะครับในวันที่ ยี่สิบ เมษายน นะครับก็ก็คิดว่าคงจะมีในหลายหลายรุ่นในการเเปิดเปิดตัวของที่นี่ด้วยนะครับอย่าง ในส่วนของรถน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็รถไฟฟ้าด้วยที่เราจะมีการจัดการแข่งขันนะครับ
สำหรับสนามนี้เป็นสนามขนาดใหญ่นี่ออกแบบเองหรือเปล่า
จริงๆแล้วเรื่องการออกแบบนี้ต้องต้องขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆทางพี่โต้งที่ อาร์ ซี Addict นะครับซึ่งพี่โต้งก็เป็นช่วยออกแบบแล้วเราก็มาขัดเกลากันจนจนมันออกมาเป็นรูปแบบของทุกวันนี้ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ชลีนะครับแล้วก็พี่อู๊ดแห่งทีม พี อาร์ ซี นะครับพัทยา อาร์ ซี Power Boat นะครับซึ่งซึ่งช่วยมีคำแนะนำดีๆแล้วก็สำหรับการที่จะทำสนาม นี้ให้มันเกิดขึ้นมานะครับขอบคุณมากสนามเรา จะสามารถที่จะ เปลี่ยนปรับลายได้ถึง สิบเอ็ด รูปแบบนะครับ แล้วก็วนขวาได้ สิบเอ็ด รูปแบบวนซ้ายได้ สิบเอ็ด รูปแบบก็ก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะนะครับ คือถ้ามีถ้าถ้าเล่นจนชินแล้วแล้วรู้สึกว่าเบื่อเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ครับ
แล้วในสนามมีบริการอะไรยังไงบ้างครับ
ในสนามก็ หลักๆก็จะมีในในส่วนของ shop นะครับในส่วนของ shop ที่เรามีสินค้าจำหน่ายนะครับ สินค้านี้ก็เป็นเป็นเป็นแบรนด์ แบรนด์แบรนด์แบรนด์ แบรนด์ทั่วๆไปนะครับที่ที่ขายอยู่แต่แต่ว่าเราเราก็จะเน้นในส่วนของแบรนด์หลักๆก็จะมีเอ่อมี Serpent นะครับมี เอ อาร์ ซี มี Tamiya นะครับอันนี้คือแบรนด์หลักๆของเรานะครับครับส่วนแบรนด์แบรนด์อื่นเราก็มีบริการด้วยครับครับแต่ก็ตอนนี้มันเป็นช่วงเริ่มต้นนะฮะคิดว่าในอนาคตน่าจะมีแบรนด์หลักๆอยู่อีกเพิ่มเพิ่มเพิ่มจะมีค่อนข้างจะหลายแบรนด์นะครับ
แล้วมีบริการเซ็ตรถ อะไรสำหรับ หน้าใหม่
จริงๆเรื่องของมือใหม่นะครับเราให้ความสำคัญมากเป็นอันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำณเวลานี้ครับเพราะว่าเราเรารู้โดย จากระยะเวลาที่เคยเคยเล่นมาเราก็จะมีประสบการณ์เรื่องของเราเราก็เคยเป็นคนใหม่ๆเข้ามาในวงการนี้จะเจออะไรบ้างอะไรยังไง ซึ่งตรงนี้ครับ ทางผมก็ มีแนวคิดว่าเราจริงๆแล้วคนที่ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยควรจะต้องดูแลและ support เขาทุกๆเรื่องในเรื่องของการให้ความรู้ ต่างๆนะครับเราไม่ควรปิดกั้นเขาแล้วก็มีอะไรก็แนะนำอย่างตรงไปตรงมาผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดความจริงใจฮะเรื่องการทำสนามความจริงใจดีที่สุดฮะดีที่สุดครับ
และในอนาคตนี้จะมีการพัฒนาอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ในอนาคตนะครับในอันใกล้นี้นะครับแต่ว่าเรื่องระยะเวลาคงจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับก็จะมีสนาม buggy ไฟฟ้าซึ่งเป็น ถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็นสนามพรมนะครับซึ่งก็จะมีบริการไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสนาม drift ที่จะเกิดขึ้นมานะครับแต่ drift ก็คงเป็น drift drift เป็นสนามพรมเหมือนกันนะครับ ครับ
งั้นรบกวนฝากอ่าเรื่องวันที่ยี่สิบหน่อยครับ
ได้ครับก็อยากจะขอฝากเชิญ พี่ๆน้องๆชาว อาร์ ซี นะครับที่สนใจในเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของรถบังคับวิทยุอย่างจริงจังนะครับของเราก็จะมีวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ห้าสิบเจ็ด นี้เรา มีการจัดการแข่งขัน Grand Opening ของที่สนามเรานะครับก็ขอเรียนเชิญพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่สนใจติดตามใน Facebook เราได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอเอซิสเรซซิ่งแทร็ก ตรงตัวเลยนะครับ Oasis Racing Track นะครับครับลองติดตามในนั้นดูก็ได้ครับผมครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสอบถามความเห็นหน่อยครับ
ครับผม
สนามนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
สนามโอเคใหญ่ดีครับ
วิ่ง track ดีไหมครับ
track ก็พื้นผิวก็โอเคนะ แต่ว่าจะมี bump อยู่หน่อย แต่ว่าสนามหน้าก็คงจะปรับปรุงให้เรียบร้อยได้แน่นอน
ทำเวลาดีไหมครับสนาม
เวลาวันนี้ก็โอเคอยู่ครับ ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่
ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
โอเคครับ พอได้
สนามโอเคไหมครับวันนี้
ได้ครับ ใหญ่ดี
ใหญ่ดีนะ แข่งเป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีครับพี่
แล้วสนามเป็นไงครับชอบไหมครับ
ดีครับสนามดีครับ ใหญ่ดีครับ
อืมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่แปะลงไปนะครับก็จะบอกว่า
วันนี้แข่งเป็นไงบ้างครับ
ร้อนครับ
ข้อหนึ่งหรือข้อ
ร้อน
ร้อนมาก
สองให้เร็วกัน
สนามเป็นไงครับ
ที่วงเล็บข้างบนนะครับ
ก็หนึบดีนะ
หยุดดี
เป็นข้อหนึ่งหรือว่าสอง
แต่ร้อนไปหน่อย
แต่ร้อนมอเตอร์ครับ
ถ้า qualify สามนะครับเพราะว่าก็เป็น warm up
ก๋วยเตี๋ยวอะครับวันนี้
โดยใช้ทีมศิลปิน